สวัสดีครับผม
ครับ
พบกันเช่นเคยครับในช่องหากินหมานกับพานเสือพานจ่อยครับ นี่วันนี้จะพามาใส่เบ็ดครับ นี่ครับเบ็ด อันนี้เบ็ดคันครับเบ็ดคันไม้ไผ่
นี่ครับของผมครับ
ของพานจ่อยเป็น เบ็ดโฟมครับ
ผมจะลงบู่ในเกาะเลยครับวันนี้
อืม ว่าจะลงใส่ในเกาะครับข้างหลังผมนี่มัน เป็นเกาะครับ
น้ำมันมาครับ
น้ำเพิ่งมานี่ครับเขาเปิดประตูน้ำน้ำขึ้น เสียงป่าตียังก็ จระเข้นี่ครับตัวมตัว
วันนี้จะนับแต้มก็พานเสือเลยครับวันนี้
พานจอย นี่ครับเหยื่อของเราครับ เหยื่อปูครับ เหยื่อปูหน่อยเช่นเคยครับคอยดูครับจะหมานคือ คลิปที่แล้วไหมครับ แต่ว่าในเกาะนั้นไม่ได้ถ่ายดูหรอกนะครับเพราะว่าลุยน้ำใส่
มันต้องลุยน้ำไปครับ
เดี๋ยวมือ นี่ครับบนขาม น้ำเชียงอิ๋วนี่นะครับขามมา อันนี้ก็เป็นในมาบที่ใส่ครับลกครับ กลางคืนก็จักจิกะมาดูไหมดูครับนี่
ข้อกันได้ไงเราไปดูเปลี่ยนในมือนี้กันเลย
นี่ครับ มาบลกๆครับ ใช้ได้ครับปลามีแต่ใหญ่ๆครับ เสียงตีละอุบละอับแล้วครับนี่
ดูครับ
ลกไม่ลกครับ เดี๋ยวมุนดูไปนี่นะครับ อู้อยู่ข้างในวะครับ เป็นปวกเป็นอะไรอู้น่ากลัวครับ เป็นหมาบแต่กระลาดเก่าครับ ได้ลอกใหม่สักทีครับ
มันตาโศกเบ็ด แล้วเมื่อกี้มันตาโศกเบ็ดหน่อยเห็นโศกอ่ะ
จะหมดแล้วครับตรง
ใจมีกี่สายแล้วครับ
บุกเข้ามา มันไปต่อไม่ได้ครับก็เลยต้อง ยึดใส่ไว้แค่ตรง ข้างหน้าลกครับด้วย ยังลกครับ นะครับเดี๋ยวผมขอตัวใส่เบ็ดต่ออีกนะครับ นะครับ เพิ่งใส่มายังไม่สิ้นเบ็ดยังไม่หมดเลยครับนี่ ก็เลยว่าจะไปหาเกาะอื่นใส่ครับนี่ ได้มาสองตัวแล้วครับเบ็ดโฟมพานจอยครับ
ครับมันมันครับนะ
ได้ให้พานจอยตัวให้ดูครับ ถือว่ามันอยู่ครับ อย่าปูหน่อยครับ น้ำขึ้นใหม่ๆยังก็นี่ได้ครับ นี่ครับสองตัวครับตัวนึงก็น่าจะได้แปดเก้าขีดนู่นนะครับ ดีไม่ดีถึงโลครับ
มันมัน มันมันไข่เร็ว
สองตัวนี่ก็โลกว่าแล้วครับ ยังไงตอนค่ำก็ว่าจะมาดูแล้วครับแต่ว่าจะคิดได้ถ่ายให้ดูไหมครับแล้วแต่ฝนครับ
นี่นี่ครับขามมาตรงนี้ครับน้ำลึกเลยครับ
นี่ครับคามตรงเดี๋ยวให้ดูบอลคามครับ ไปแล้วครับดูในมาบครับ ลกครับเป็นต้นไม้ยาลาบยักษ์ครับ แล้วก็เป็นป่ายาขนครับ เสียงปลาตีวูอัศจรรย์ครับมีที่ใหญ่ แล้วพานจอยเดินดูไปเลยครับเดี๋ยว ตอนติดผมจะถ่ายดูนะครับเพราะว่าเดิน ในน้ำลึกเดี๋ยว โทรศัพท์จะตกน้ำครับน้ำลึกเชียงเอวนู่นนะครับ พานจอยข้ามไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปตาม เดี๋ยวปูเราก็ใส่ในจักรลาดก็ใส่ครับนี่ ดูครับมาบจักรลาดยาวขึ้นไปนู่นครับ เสียงปลาขาวเต็มเลยครับปลาขาวไข่ครับ มันออกไข่ครับมันเคี่ยวกันไข่ เสียงว่ายน้ำเต็มครับ เกาะยามเนี่ย ครับ เกาะผลปลายาไปดึงจมดึง อะไรดึงไปทั่วไปแล้วครับ อุ้ย คือจะชะโดคือจะชนวะ
มันขึ้นก็นี่ดิ พวกมันออกตีหลังออกจากตรงนี้เนี่ย ในโกนี่เนี่ยตอนฉันเดินมา
คือจะไข่วะคือจะออกลูกไปเลย
ลูกยังมันน่าจะหน่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นไข่มันไม่ห่วงทำนี่ดอก
นั่นดิ
ถ้ามันตีหลังนะเนาะ มันไม่ห่วงทำนี่ดอกเนาะ นี่มันเปียมันไปตรงนี้
อู้เสียงปลาขาวครับ อัศจรรย์เลย เบรกช่องไปเที่ยงดูเผื่อมันไข่อยู่นี่ ลองเบรกดูดู เผื่อมันไข่ดำปี เที่ยงได้ดีดีตอนกลางคืน อย่าลุยแต่ให้มันแหลกกับพอ คือจะคือจะไข่ออกลูกก็แล้ว เห็นไหม หุ่นนะหุยกัน
นี่ ลัง ลังตีลังนะจ๊ะ นี่
เมื่อกี้นี่น้ำขึ้นหุยหุยหุยเลย ไป
ไปดิก่อน ผมยังต้องเที่ยว
ไหนเกาะปูไปจะคันเดินใส่นี่ บ่อนปลาขาวตีได้หลาย จ้า หาทำทงนี่แหละจ้าน้ำขึ้น <laughs> ครับตากลางมองครับ มองติดดีไหมตา
ถามดิตาใส่เหยื่อ ตาดักมองใส่เหยื่ออะไร
<laughs>
น่ะ มันใส่ไปกินวะ
ครับเพิ่งมาลองใส่วันนี้ครับ เห็นน้ำมันขึ้นก็เลยมาลองครับ ครับ ครับตาพายเรือใส่มองครับ ยังว่าติดดีครับปลาขาว ไปครับเดี๋ยวขอตัวใส่เบ็ดก่อนครับฝนมาแล้ว ดำปืดมาเลยครับเดี๋ยวยังไม่ทันครับ ไปดูตอนยามกันทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยว ไม่ทันฝนครับฝนมาแล้ว โอ้ครับฝน มาแต่ทางหนองตะไคร้บ้านผมนะครับ ฝนมาดำปืดเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัวใส่เบ็ดก่อนครับครับผม หมูผมก็ไปกู้เบ็ดมาแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ไปตอนไปกู้ไม่ได้ถ่ายแล้วครับฝนตกทางเละครับ เขาไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่เอาไปนะครับ น้ำเชียงคอครับเมื่อคืนนี่
ไหน
โคตรหลายนะน้ำครับ
ไหน
เดี๋ยว
ไหน
ดูผลงานเลยครับ
ไหนตา
พานจอยกำลังจัดเรียงไว้ครับ
ไหนไหนไหน
ครับนี่
นี่ครับปลาปลาขึ้นโคกครับนี่
นี่นะ
ปลาเคี่ยวกันอยู่ในเกาะครับ
อันนี้ปลา
นี่นะ
นั่นดิ
ปลาช่อนครับเหยื่อปูครับนี่
คงไหนคง สะอาดนี่
โอ้ยบ้านผัก
อันนี้ปลาเหยื่อปูครับ มีจะใส่ใหญ่ๆครับ หมูนี่ก็
ปลาข้าว
โลกลัวเลยครับ
โลสามโลสี่นู่นแหละครับนี่ สองตัวนี่
ปลาข้าวนี่นี่ ไม่ไปชนธรรมดา
ปลาช่อนครับ อันนี้ปลาขาวครับปลาขาวเคี่ยวกันอยู่ในป่าครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ยังหมานอยู่คือเก่าครับนี่ครับพานจอยครับ
ผ่านจอย
ยังหมานครับ
เอา
ดูตัวใหญ่ครับ เหยื่อปูครับ โอ้ย <laughs> นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ก็โลสี่โลห้าแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไป
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ไปไปไปแต่ทอดได้ให้ใคร
ช่วงนี้น้ำมาครับช่วงนี้
แล้วกดติดตามด้วยนะครับ
ปลาอย่างเดียวครับ
นะครับสวัสดีครับ